I will run, I will climb, I will soar.
อย่าลืมกดติดตาม
I'm undefeated.
เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ
Out of my skin, pull the cord.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้แซบจุงลุงบัวจะพาเพื่อนๆมาชมธนบัตรชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทในรัชกาลที่สิบ สำหรับวันนี้นะครับจะพูดเกี่ยวกับธนบัตรซึ่งเป็นเลขกระจกนะครับ เลขกระจกหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นเลข สามตัวหน้า กับสามตัวท้ายนะครับเป็นเลขตัวเดียวกัน จะใช้ได้เฉพาะ เลขเจ็ดหลักเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นเลขนำหน้าหมวดอักษรอย่าง หก ดี หรือหกงองูอันนี้เราไม่นับรวมนะครับเพื่อนๆจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่เลขหกจะเป็นเลขหนึ่งถึงเลขเก้าก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆแต่เลขกระจกเราจะเริ่มตั้งแต่เลขเจ็ดตัว หลายๆคนก็คงจะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมธนบัตรสองฉบับนี้ราคาทำไมถึงต่างกัน ทำไมราคาถึง แตกต่างกันแพงกว่ากันหรือถูกกว่ากันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ธนบัตรฉบับแรกนะครับเพื่อนๆเป็น เลขนำหมวดอักษรนะครับเป็นเลข หก ดี นะครับหกงองูนั่นเองนะครับและก็เลขสามเลขห้าเลขแปด และก็ขั้นกลางด้วยเลขแปด และสามตัวท้ายแปด ห้า สามนะครับเพื่อนๆก็จะเหมือนกันกับสามตัวหน้ากับสามตัวท้าย เลขฉบับนี้นะครับจะมีราคาสูง กว่าฉบับที่สองนะครับเพื่อนๆจะมีราคาสูงกว่าฉบับที่สองนะครับเพื่อนๆฉบับที่สองทำไมถึงมีราคาต่ำก็จะมีเลขเจ็ดหลักนะครับเป็นเลขนำหน้าเลข ห้า จี นะครับหรือเลขห้าฉอชิงนั่นเองนะครับเพื่อนๆและก็ตามด้วยเลขอักษรเจ็ดหลักนะครับเพื่อนๆก็จะเริ่มจากเลขหกเลขแปดเลขศูนย์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็จะเป็นเลขห้านะครับเป็นเลขขั้นกลางนะครับและก็สามตัวท้ายก็เป็นศูนย์ แปด หก นะครับเพื่อนๆถ้าถามว่าเลข ก็สวยนะครับเพื่อนๆเลขแปดเลขหกก็ถือว่าเป็นเลขดีนะครับเลขหก ก็ถือว่าเป็นเลข ทำมาค้าขายเลขทำมาหากินนะครับเลขแปดก็ถือว่าเป็นเลขรวยนะครับคนจีนถือว่าเป็นเลข Infinity นะครับใครมีใครถือเอาไว้นะครับก็จะนำพาให้ร่ำรวย แบบไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะฮะ ทำไมราคาถึงต่ำ นะฮะฉบับนี้นะครับ จริงๆแล้ว เลขกระจกเนี่ยถ้าเป็นเลขศูนย์กับเลขหกเนี่ยนักสะสมไม่ค่อยจะ เล่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ จุดนี้เองนะครับที่ทำให้ธนบัตรฉบับนี้ราคาจะต่ำกว่า เลขกระจกฉบับแรกนะครับฉบับแรกถามว่า เป็นเลข หกไหมก็มีนะครับแต่เราไม่นับรวมนะครับเป็นเลขนำหมวดอักษร นะฮะ แต่ฉบับที่สองเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งเลขหกและก็เลขศูนย์นะครับอยู่ในกลุ่มของตัวเลขเจ็ดหลักนะครับซึ่งนักสะสมไม่ค่อยเล่นหากันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้ ธนบัตรสองฉบับนี้ราคาจะแตกต่างกันนะครับถามว่ารับซื้อไหม ก็มีรับซื้อเหมือนกันนะครับแต่ราคาจะ drop ลงต่ำลงนะครับ ส่วนฉบับแรกนั้นราคาก็จะเต็มนะครับเพื่อนๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรเช่นกันนะครับ ธนบัตรเก่าไปนะครับราคาก็ต้องต่ำลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าธนบัตรใหม่นะครับยังอยู่ในสภาพที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาพุ่งสูงแน่นอนนะครับสำหรับเลขกระจกนะครับเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับ เป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ